สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ครับผม มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 29 ครับ วันที่ 29 แล้ว โอ้ย มื้อนี้มาสวยแน่ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยมาออกมาสวยๆ จักหน่อยครับ บ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับ เพราะว่าเพิ่นกะหา พี่น้องเพิ่นกะหาคือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้ออกมาเช้าก็บ่รู้ว่าหน่อไม้สิยังบ่นะครับ สิถืกหม่องบ่นะครับผม เดี๋ยวจั่งได้รอติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนี่เด้อครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ สวัสดีครับ มาเลยครับ โอ้ พี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้วครับ หน่อแรกแหกสมาน แหนงแรกแหกสมานนำพี่น้อง นะ อ่อนๆ แก้มเจ้าดอก อ่อนๆ โอ้ มีสองอันครับ สิอาญะคือมื้อวานนี่เนาะครับผมพี่น้อง อุ้ย แบบสวยเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับ นี่ กำลังงามครับพี่น้อง เตาหนึ่ง เตาหนึ่งกำลังออกครับ พุ้นน่ะ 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 อันนั้นก็กำลังออกพี่น้อง แหนงงาม แหนงงามครับ แหนงงาม แหนงงาม อันนี้เอาไว้ก่อนครับ อันนี้ก็มีครับ อันนี้ สี่อันครับผม นี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ เจ็ดแหนงครับผม นี่ได้อยู่ครับ เจ็ดแหนงพอดีครับผม อยู่ครับ แหนงเลยครับ น้ำเกาะ น้ำเกาะ แหนงสอง แหนงสาม แหนงสี่ แหนงห้า ห้า ห้า ครับ บักใหญ่ครับ โอ้ย ตาย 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 เออ คือหกแต่พี่น้อง ที่มันเขาได้ มีแต่หนาม มีแต่หนาม มีแต่หนามทั้งนั้นเลย เพื่อหน่อไม้ครับ อึ๊บ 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 ขออนุญาตนั่ง นั่งแบบเจ็บๆ โอ้ย ตาย โอ้ นี่ครับ สามครับ โอ้ย หลุดโบก ตาย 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 สิเอาหน่อนี้ได้พี่น้อง นี่ หน่อบักใหญ่เด้ครับ โอ้ ตาย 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 แต่ยังบ่ทันตายครับ ปาด อะปาด อะ แปด ปาด พี่น้อง แบบสวยครับ นี่ นะ งามๆ ครับผม เมื่อวานก็ดูเยอะดี แต่วันนี้ปะแล่มปะแล่ม วันละก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ที่ตะเว็นขึ้นเทิงฟ้า เฮาออกมาหาแนวกิน เห็นอีกแล้วครับ นะครับผมพี่น้อง โบแบโบ แบบูแบบูแบ งามครับพี่น้อง สี่อัน หนึ่งอัน อึบ สอง สาม โอ้ สี่ สี่อัน มีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ย ลงขอทองหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ้อยไฟไหม้ เรียงกันสายลายอยู่ ทำไมมันเป็นฮ้อนๆ เอาๆ มันฝนจะตกบาทหนึ่งบาทสอง บ่มีละครับ พี่น้องครับ บ่เห็นเนาะมื้อนี้ มันก็พอได้อยู่นะครับ พอได้กำอยู่นะครับ หนามแทง โอ้ บ่แม่นหนามแทงไหมพี่น้อง หนามไผ่ครับ ไม่ใช่หนามแทงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผม ว่าเอาหมดแล้ว บ่ทันได้หมดเลยพี่น้อง ตาผู้เฒ่านี่บ่ดีปานใดตั๊วนี่ ไปอีกสามอันครับ มาลุ้นกอนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นกอนี้ สิมีบ่ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ครับ งามพี่น้องไป มีอยู่ครับ โอ้ โชคหมาน โชคหมานอยู่ครับ โอ้ ขึ้นแบบงามแบบสวย สวยเลย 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 พุ้นน่ะ พี่น้อง แบบงามเลยครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ อวบอวบเลยใช่ไหม โอ้ย ได้แต่ปลาย ได้แต่ปลาย ไม่มีอะไรเสียบเข้าไปเลย นี่ก็บ่ได้เอามาครับ ฟ้าวหลายพี่น้อง ฟ้าวหลาย มีบ่ครับ หม่องนี้มีไหม มันกำลังออกครับ กำลังออกหลายอันอยู่พี่น้อง ถมไว้ก่อน <laughs> มันรู้เอาไหม <laughs> มันรู้เอาไหมครับ พอมันหน่อย โอ้ย มันแตกออกแล้ว กำลังป่งครับ กำลังป่ง อันนี้เขาเจ้าเอาไปแล้วครับ ได้หนึ่งอัน พาพี่น้องย่างมาเบิ่งความผู้ฮ้ายของการหากินครับ เดี๋ยวก็เกลี่ยขี้เถ้าออมล้อมแอมแลม กอนี่มีบ่ครับ ไม่มี แปนไปลาย แปนไปลาย เสมอลายครับ อันนี้เพิ่นครับผม <coughs> เอาไปต้ม นี่ครับ เข้ามาเบิ่งก่อนครับ มาลุ้นนำกัน สิมีบ่ครับ เข้ามาส่องเบิ่ง หมุนเข้ามาครับ หมุน โอ้ my god หนึ่งหน่อครับ หนึ่งหน่อพี่ โอ้ ขี้เถ้า ป๊าด นอนอยู่พี่น้อง พุ้น ป๊าด เกือบบ่เข้ามา มาพี่น้อง เกือบบ่เข้ามาครับ โอ้ หลายอันอยู่ครับ หลายอันอยู่พี่น้อง โอ้ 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 ไงล่ะ เดี๋ยวเบิ่งกอข้างหน้าครับ ฮูดังปึ้งแล้วครับผมพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย สุดยอดเลย มาสวยครับ แดดก็ออก ดังกะปึ้ง ย่างกะไกล กอนี้ดี กอนี้ดี กอนี้ไม่มีดี กอนี้ก็ไม่มีครับ ใหม่ดีๆ ครับผมพี่น้อง บ่ทันได้ออก เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ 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 ไปใส่ละ อุ้ย สมบุสมบันเด้อ หนึ่ง โอ้ ตาย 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 สอง อึ๊บ สาม พี่น้องฟังทางผลนองงามๆ ครับ แหนงงาม สี่ สลัดอันนั้น บ่าวบอยว่างงามๆ ไปทางใดแล้วพี่น้อง ห้า นี่ได้ห้าแหนงครับ กอนี้พี่น้อง กอนี้มีอยู่ครับ แต่เป็นแหนงน้อยๆ ตะปอกออกมา แหนงไม่งามเท่าไหร่ อันนี้ได้อยู่ครับ อันนี้มาบังตอไม้ อันนี้บังตอไม้ไว้ครับ <laughs> อันบักงามเลยครับ นี่ครับ เบิ่งกอต้นหนาครับผม กอนี้ไม่มี เปลี่ยนไปหลายเลย กอนี้ไม่มี กอนู้นก็ไม่มี และกอนี้ล่ะ มีไหมเอ่ย ไม่มีเหมือนกันครับ มีบ่พี่น้อง มีไหม แม่นหน่อไม้บ่น่ะ <coughs> บ่แม่นหน่อไม้ครับ เห็นเครือ ไอ้เครือหยังครับพี่น้อง เครือหยังนะ คิดบ่ออก นึกว่าแม่นหน่อไม้ ที่แท้ไม่ใช่ครับ โอ้ย ได้ย่างไกลแฮงครับผมมื้อนี้ เลาะจนว่าครับ มื้อนี้บ่าวบอยจั่งใดก็ขอบพระคุณแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เอฟซีเด้อครับผม ที่ฮักแพงซอยเบิ่งซอยแยงเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับผม บ่าวบอยขอหยิบต้อนวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮา หากินตามฤดูกาลครับผม ฝากต้อนเอฟซีสู่ผู้สู่คน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อตู้แม่ส้น <laughs> โอ้ย บ่าวบอยสิออกเมือแล้วครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิไปสรุปอยู่รถครับ ช่วงเป็นไผหิวน้ำครับ ไฟไหม้สิหาขุดแมงเม่าครับผมพี่น้อง ฮอดรถแล้วครับ ฮอดรถแล้วครับผม นี่ครับผม ผลงานของวันที่ 29 มีนาคมครับผมพี่น้องครับ พุ้นนะครับผม มื้อนี้ก็ได้หมกอยู่ครับ อันน้อยๆ นี่ก็ไปต้มเอาครับผม คันขี้คร้านปอกครับ ต้มเต็มแต่ก้นหม้อนึ่งครับ ต้มจิ้มแจ่วครับ หูดกิน หูดกินนะครับผมพี่น้อง ใหญ่กินเอาแต่อันอ่อนๆ <laughs> เพราะว่าหน่อไม้ต้มเปิดเปียกแล้วมันสิหอมครับผม แหนงหน่อไม้หอม มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับผม บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่น้องดินถิ่นอีสาน สามีอีสาน พะเลาะบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ เด็กน้อยบ่าวหนึ่งก็สิว่าสิเฮ็ดช่องอีกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดรอติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อครับ แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ครับ พี่น้องกันก็ฮู้จักกันก็ดึงกันครับผม บ่แพงครับ บ่แพง บ่กีดกันไผครับผม หากินไผกินมัน แนะนำหมดซุคนครับ ที่เพิ่นเข้ามาหานะครับผม สู้ๆ ไปนำกันครับผม พี่น้องบ้านเฮา อึดอยากหลายครับ คันบ่ซอยกันกะจักจั่งใดครับ จั่งใดก็ฝาก FC ของบ่าวบอยครับ FC พี่ฮอดิน FC สาวเมฆครับ FC บ่าวโตครับ รอติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหนึ่งนำนี้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ